โลบาชมพูหรือเปล่า โอ้ มาแล้วครับผม รุ่นไหนน้อนี่ รอมาเลยครับคันนี้ ฮีโน่ อ่าเดินทางปลอดภัยครับป๋า เสียงฮีโน่เนี่ยมันช่างไพเราะจริงๆเลย เอ้า รถขี้เลื่อยหรือเปล่าครับคันนี้ อ่าหัวลากน่าจะเป็นขี้เลื่อยนะครับ FXZ สามหกศูนย์ โอ้ฮีโน่คันเมื่อกี้นะครับเสียงดังดีครับ อ่ะสวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผมเจอกันเหมือนเดิมนะครับผม โค้งจอมทองนะครับโค้งนี่โค้งสวยๆนะครับผม เอามาอีกคันแล้วครับผม ติดตามผลงานกันเลยครับผมว่าจะมีคันไหนกันบ้างครับวันนี้โอ้มาแล้วนู่น รุ่นไหนเอ่ยเดี๋ยวมาดูกัน พี่หลุงหรือเปล่า น่าจะเป็นพี่หลุงนะครับผม ฟูสู้ฟูสู้ ว้าบ โอ้คันนี้ก็หอนโอ้โอ้ โอ้รถมันนะครับมา อ่ะ มาเจอกันที่เก่านะครับกับโค้งนี่ครับมอจอมทอง โอ้มาแล้วผม เอ็ก เอ็กซ์ สามหกศูนย์ โอ้คันนี้ คือแรงแท้นี่ โลบาชมพูหรือเปล่า โอ้ ป๊อดคันนี้ก็แห้งเหรอ โลบาชมพู่นี่ครับอยากรู้จักคนขับแล้วละสิ ทำไมจวดแท้ เครื่องน่าจะไม่เดิมแล้วนะครับน่าจะแมปแล้วนะนี่ผมว่า แรงผิดปกติ โอ้ เดก้า เท่าไหร่เนาะนี่เดก้าตัวเก่าครับโอ้โหเลยคันนี้ เอามาอีกคันแล้วครับผม เดก้าครับรถอ้อยทีมงาน ชลบุรีหรือเปล่า เอาชายโทนนี่มา โอ้ ชายโทนครับผม โอ้คันนี้ถ่ายไม่ทัน โอ้พลาดเลยครับ ถ่ายไม่ทันครับมาถึงตัวแล้วอ่ะ เอาผมขอโทษด้วยครับที่ถ่ายไม่ทันนะครับได้นิดเดียว อ่ามาดูรถมันหล่อๆหน่อยครับ ซีรีส์ห้าร้อยโอ้กันชนลายสวยมาก โอ้เสียงอย่างรั่น มาครับผม เดี๋ยวรอชมคันต่อไป โอ้ หันมาถึงแล้ว เดก้า ถ่ายประทันครับหันมายังฮอดล่ะ อ่ะเดี๋ยวเราชมคันต่อไปครับ โอ้ดีก้าขากลับครับดำขึ้นมึมมาเลย อ่า ขากลับมาอีกแล้วครับ พี่หลงหัวเหลือง โอ้คันนี้หัวงามครับ กระจกน่าจะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับนี่ มีแต่รถมาไม่มีรถไฟเลย ว้ายใส่โทษอีกแล้วบ่นี่ โอ้ ใช้โทษนี่หมานขนาดเลย เจอชายโทนสองรอบเลยครับ สองคัน สายจวดอีหลีครับชายโทนนี่ ดูฮะ เครื่องเดิมนะเนี่ย ไปยังจวดเลย โอ้โมเมนต์หัวลากอะไร ขี่เลื่อยบ่ครับนี่สองคันเลย ซีรีส์ห้าร้อย สามคัน ครับมาอีกแล้ว สามคันเลยหัวลาก ขี่เลื่อยครับน่าจะขามเล่าวครับผม ไปเดินทางปลอดภัยครับผม FXZ สามหกศูนย์ เนี่ยครับหัวลาก หุ้มผ่าแบบนี้น่าจะข้ามลาวครับผม เดี๋ยวมาชมรถมันหล่อๆหน่อยครับนี่ครับ FXZ สามหกศูนย์ เสียงมันหวานมาเลยครับ โอ้ ยังไว ตีรถเปล่ากลับไปเอามันอีกนะครับเนี่ย เออขากลับครับผมล็อกกี้ รอรอ โอ้ ตัวแรงนี่หว่า หก ยู แซด นะครับคันนี้ ปีที่แล้วใส่ พี สิบเอ็ด สามแปด มาปีนี้เป็น หก ยู แซด นะครับผม อ่า เดี๋ยวมาเมืองรถมันรอๆอีกคันนะครับผม อู้มีแต่สามหกศูนย์เว้ยรถมันไหม เจ้าถนนหรือเปล่านี่ FXZ สามหกศูนย์เนี่ย ทำไมไปที่ไหนก็เจอ รอๆกันเลยนะครับผม